สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปมามื้อนี้ก็เจอบาลีนั่งอยู่ริมคลองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจอกันตอน บ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบาลีจะมาอันน่ะ แจ้งข่าวถึงอ่าสาวบุญบ้านนาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญเป็นพี่นก เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นอยู่ประเทศนอร์เวย์หั้นแหละพี่น้องเอ้ยพี่นกอะ เพิ่นเคยอันน่ะส่ง ส่งเงินมาให้บาลีฝากให้น้องธงแล้วรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย สามพัน บาทนะพี่น้องเนาะช่วย อ่าสร้างบ้านน้องธงหั้นแหละพี่น้องเอ้ย และรอบนี้เพิ่นก็เพิ่นเห็นนำช่องของสาวบุญบ้านนาพี่น้องเอ้ยที่อันน่ะ ที่สาวบุญบ้านนาไปถ่ายอยู่วัดพี่น้องเอ้ย เสียงก็จะดังแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อยู่ริมถนนนี่ก็รถก็บ่หลายเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย เอ่อ บาลีก็ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งรายละเอียดแต่ว่าบาลีอัน มื้อนั้นน่ะสาวบุญบ้านนาเพิ่นมาลิ้นเรือนแม่บาลีแล้วบาลีโทรมาถามอันน่ะแม่แล้วก็พอดีเพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยอยู่บ้านเราหั้นแหละอยู่บ้านบาลีเองหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบาลีก็ยังบ่ได้ทักถามรายละเอียดกับสาวบุญบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็ยังบ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเห็นผ่านๆแล้วก็เลยอันน่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากช่วย อ่าเรื่อง อุปกรณ์การเรียน อ่าให้ ฝากสาวบุญไปให้น้องเพิ่นแหน่ว่าซั่นเป็นเด็กน้อย อ่า กำพร้า พ่อบ่หรือกำพร้าอิหยังจั่งใดนี่แหละบาลีก็บ่ได้เบิ่งคักพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่องของสาวบุญบ้านนาพี่น้องที่สาวบุญบ้านนาเพิ่นไปถ่ายอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ เพิ่นพี่นกเพิ่นช่วย อุปกรณ์การเรียน หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยแล้วบาลีจะส่งไปให้อันน่ะ สาวบุญบ้านนาไปให้เพิ่น ไปให้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ หนึ่งพัน บาทก็ประมาณสี่แสนกว่าถึงห้าแสนกีบพี่น้องเอ้ยแล้วแต่เกรดเงินมันขึ้นมันลงคือเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เอ่อ สาวบุญบ้านนาก็ คือจริงๆนั้นบาลีได้ อ่า อัดคลิปไปแล้วตั้งแต่ก็โดนเติบแล้วหลายเดือนเติบแล้วมั้งพี่น้องเอ้ย เอ่อสาวบุญบ้านนากับบาลีจะมาบอกพี่บอกน้องเพิ่มเติมเลยก็ได้กันว่าเป็นหยังกันกับบาลีเนาะพี่น้องเนาะสาวบุญบ้านนาบ่าวทองมีพี่น้องเอ้ย เอ่อสาวบุญบ้านนาก็ เอิ้นกันกับบาลีก็เอิ้นดองพี่น้องเอ้ยสาวบุญฮ้องบาลีก็ฮ้องดอง อ่าบาลีฮ้องอ่าสาวบุญก็ฮ้องดองแต่ที่ประเพณีอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะก็คืออ่าบาลีจะเว้าแบบนี้ก่อน อันน่ะพี่นาง แฟนของบ่าวเตียงน่ะ เป็นน้องสาวของสาวบุญบ้านนา พี่น้องพี่น้องบางคนก็อาจจะรู้เนาะพี่น้องเนาะเผื่อ เอฟ ซี ใหม่บ่รู้ก็อาจจะบอกพี่น้องเพิ่มเติมเลยก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย เมียของบ่าวเตียงนั่น พี่นางนั่นแหละเป็นอ่าเป็นน้องของสาวบุญบ้านนา แล้วก็อ้ายเตียงไปเอาสาวใบเฟิร์นและที่นี่อ่าบาลีก็เป็นน้องชายบ่าวเตียง ก็ บ่าวลีฮ้องอันน่ะบ่าวเตียงเอ้อบ่แม่นฮ้องสาวบุญก็ฮ้องอ่าฮ้องอันฮ้องดองสาวบุญฮ้องฮ้องบ่าวลีก็ฮ้องดองหมดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่าวลีฮ้องสาวบุญก็ฮ้องดอง คือบ่รู้แหละประเพณีอยู่พี้แต่เพิ่นว่าบางทีก็อาจจะบ่ได้คล้ายๆกัน อันบ่าวลีเอ่อฮ้องฮ้องทางแม่ของสาวบุญนั่นก็ฮ้องดองฮ้องทางแม่ทางพ่อของสาวบุญนั่นก็ฮ้องดองคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ว่าน้อยบ่ว่าใหญ่ก็บ่รู้แหละ แต่ฮ้องดองเอ่อที่บ้านเพิ่นฮ้องกันแบบนั้นเอ่อสาวบุญฮ้องบ่าวลีก็ฮ้องดองเอ้ยบ่แม่นฮ้องแม่บ่าวลีก็ฮ้องดองฮ้องพ่อบ่าวลีก็ฮ้องดองจั่งซี้หั้นนะพี่น้องประเพณีอยู่ที่บ้านเพิ่นก็เพิ่นสิเป็นแบบนั้นสาวบุญฮ้องแม่ก็ฮ้องดองบัดทีนี้แม่บ่าวลีแม่บ่าวลีกับแม่ของแม่ของสาวบุญบ้านนาก็ฮ้องกันก็ฮ้องดองอีกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายสิเป็นแบบนั้นอยู่ที่บ้านเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้อยู่พี้ก็เพิ่นฮ้องกันแนวใดแหน่พี่น้องเอ้ยที่บ้านน่ะเพิ่นฮ้องกันดองดองฮ้องกันดองต่อดองดองต่อดองดองต่อดองจั่งซี้พี่น้องเอ้ยคืออันน่ะแฟนเลาก็ฮ้องดองคือกันหั้นแหละบ่าวเชียงน้อยเอ้อบ่แม่นบ่าวเชียงน้อยบ่าวทองมีขออภัยพี่น้องเอ้ยกำลังนึกไปถึงบ่าวเชียงน้อยบ่าวทองมีแฟนของสาวบุญบ้านนาก็ฮ้องกับบ่าวลีน่ะฮ้องดองฮ้องดองคือกัน แต่ว่าบ่าวทองมีนั่นแฟนของสาวบุญบ้านนานั่นก็จะเป็นญาติพี่น้องกันกับบ่าวลีเป็นญาติพี่น้องอ่าทางแม่นี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาได้กับสาวบุญบ้านนานะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มีลูกกันคนหนึ่งแล้วแหละอ่าน้องน้ำพิงน้องน้ำพิงพี่น้องเอ้ยก็พี่น้องกันน่ะสิรู้กันดีเนาะพี่น้องเนาะเอ่อฮ้องกันดองต่อดองดองต่อดองดองต่อดองจั่งซี้พี่น้องเอ้ยบ่าวลีฮ้องกลับก็ฮ้องดองฮ้องดองฮ้องดองแต่ว่าเหมือนมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็ที่บ่าวลีอัดคลิปไปช่วงนั้นก็หลายเดือนเติบแล้วมั้งแล้วมีพี่น้องคอมเมนต์บอกอยู่ว่าเอ่ออยู่ทางไทยเพิ่นฮ้องกันแค่เฉพาะทางพ่อกับแม่มั้งหรือทางเหมือนทางลูกนี่เหมือนฮ้องกันอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็บ่รู้ว่าอันเพิ่นฮ้องกันแนวใดประเพณีของทางไทยกับทางลาวหรือทางมันอาจจะต่างกันบางทีในหมู่บ้านบ่าวลีน่ะก็จะเอ่อหมู่บ้านบ่าวลีก็จะฮ้องอีกแบบหนึ่งหรือทางชนบทรอบๆออกไปก็อาจจะฮ้องอีกแบบหนึ่งพี่น้องมันบ่คือกันอันนี้พี่น้องเอ้ยแล้วแต่อันน่ะแล้วแต่เขตแดนแล้วแต่อำเภอแล้วแต่จังหวัดบ่รู้ว่าเพิ่นฮ้องคือกันบ่หรือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่าวลีก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าทางบ้านบ่าวลีน่ะเพิ่นฮ้องแบบนั้นถ้าจะบ่มีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตในอนาคตหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงแบบว่าฮ้องแบบนี้แบบใหม่ก็บ่แน่ใจคือกันนะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวถึงอันสาวบุญบ้านนาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ไปถ่ายเด็กน้อยคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศพี่นกพี่นกอยู่อยู่ทางประเทศนอร์เวย์เพิ่นอยากอ่าช่วยเหลือการอุปกรณ์การเรียนหั้นแหละพอได้ให้น้องเพิ่น ชื่อหยังก็ชื่อน้องน้ำเพชรบ่เหมือนว่าแบบว่าชื่อน้องน้ำเพชรนี่แหละคนที่อันน่ะสาวบุญไปถ่ายน่ะพี่น้องเอ้ย ก็เป็นคนทุกข์ยากในในหมู่บ้านบ่าวลีนี่ก็ คนยากจนก็ มียังมีให้เห็นอยู่พี่น้องแบบว่ายากจนจริงๆหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ก็ บ่รู้นะมันเป็นหมู่บ้านใหญ่แต่แล้วบ่าวลีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ในหมู่บ้านบ่าวลีนี่ก็จะพอมีอันน่ะ มีข้าวมีน้ำกินมีนาเฮ็ดแหน่จักหน่อยแต่ว่าคนคนที่ข้าวน้ำบ่พอกินนี่ก็มี เหมือนเหมือนมีหลายอยู่พอสมควรนะในหมู่เฉพาะในหมู่บ้านบ่าวลีน่ะพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่คือกันคนที่แบบว่ามีอาจจะมีนาแต่ว่านาน้อยๆ นาน้อยๆแล้วก็ เอ่อ ข้าวน้ำบ่พอกิน อาจจะกินได้ครึ่งปีหรืออาจจะกินได้สักสี่เดือนห้าเดือนอิหยังประมาณนี้สิพี่น้องเอ้ย เอ่อก็มีหลายอยู่คือกันนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า คนที่เพิ่นพออยู่พอกินก็มี ก็หลายอยู่แต่ว่า คนที่ ที่นาที่ไร่ที่นาน้อยก็ก็หลายอยู่พอสมควรในหมู่บ้านบ่าวลีนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย หมู่บ้านบ่าวลีนี่ก็ อ่าโอ้จะเป็นพันหลังคาจะเป็นพันพันหลังคาเรือนแหละมั้งพี่น้องเอ้ยหลายอยู่เดะใหญ่อยู่พอสมควรแต่ว่าส่วนหลายจะเป็นบ้านไม้ เดิมแล้วนี่จะเป็นบ้านไม้พี่น้องเอ้ย เหมือนอันน่ะทางอ้ายเตียงก็เคยรีวิวอยู่ทางเข้าบ้านแล้วก็ทางช่องอื่นๆก็เคยรีวิวให้เขาให้เบิ่งอยู่บ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ย เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็ว่า ก็เดี๋ยวอยากจะไปเที่ยวอยู่อยากจะไปกินแกงหน่อไม้อยู่บ้านบ่าวเตียงว่าซั่นอ่ะก็ไปพี่น้องยินดีเนาะพี่น้องเนาะไปเจอกันอยู่บ้านเฮาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเอ่อ ไทยลาวเดี๋ยวนี้ก็ไปง่ายมาง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวเหมือน เดี๋ยวก็จะได้ถอดแมสกันละมั้งพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ก็ง่ายก็ไปง่ายมาง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อเป็นส่วนหลายจะเป็นบ้านไม้พี่น้องเอ้ยทางบ้านบ่าวลี เป็นบ้านไม้ซะส่วนใหญ่แล้วก็ มีปัจจุบันเนี่ยเพิ่นเริ่มมาก่ออันน่ะ เพิ่นเริ่มมาก่ออัน ก่อบ้านดินแต่ก่อนน่ะส่วนหลายจึงมันจะเห็นเป็นบ้านไม้บ้านเดิมของบ่าวลีปัจจุบันเนี่ยที่พ่อของบ่าวลีพ่อแท้ๆเดิมๆนี่ก็ ที่เรือนที่บ่าวเตียงอยู่ปัจจุบันนี้ก็เป็นบ้านไม้ไม้เหมือนข้างบนนั่นแหละ เป็นบ้านไม้ข้างล่างก็บ่ได้สูงแบบนั้นแล้วก็เพิ่นมาก่อใหม่เพิ่นเทพื้นใหม่แต่ก่อนก็น้ำฝนตกก็น้ำไหลก็เทเข้าหั้นคือกันพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ นิยมเรือนดินกันนิยมเรือนอันน่ะเรือนลีลา ที่อั่น แบบบ่าวลีเคยเฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละกับพี่น้องเอ้ยทรงโมเดิร์นโมหยังก็เริ่มมีเข้ามาอยู่ที่บ้านแต่ก่อนก็บ่ได้ค่อยเห็นดอกพี่น้องเอ้ย เป็นบ้านไม้ซะส่วนใหญ่แล้วก็เริ่มต่อมาก็เริ่มก่อทางล่างมันเป็นบ้านสองชั้นแล้วก็เริ่มก่ออันน่ะ เริ่มก่อก่อเป็นดินทางล่างแล้วก็เป็นไม้ทางบนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแต่ก่อนบ่าวลีนอนก็นอนอยู่ไม้หั้นแหละ บางทีฝนตกมาก็ อาจจะสาดบ้าง ไม้มันมันบ่ค่อยแจบเด้อาจจะสาดเข้ามาบ้างก็มีพี่น้องเอ้ย เสียงรถดังแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะบ่าวลีนั่งอยู่ริมคลองนี่แหละ นี่ป่าผือเพิ่นหรืออิหยังอันนี้ ก็งามดีพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บ่าวลีมาแจ้งข่าวหรือว่า อนุโมทนาบุญกับพี่นกอยู่ทางประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสมทบทุนมาให้บ่าวลี หนึ่งพัน บาทแล้วก็ บ่าวลีจะส่งให้สาวบุญแล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ย สี่แสนปลายหรือประมาณห้าแสนแล้วแต่เกรดเงินมันก็ขึ้นลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อ สาวบุญบ้านนาก็ คือบ่าวลีเว้าหั้นแหละบ่าวลีฮ้องเพิ่นดองดองต่อดองดองต่อดองแต่ว่าสาวบุญบ้านนาเนี่ยเป็นเป็นรุ่นเอื้อยแล้วแหละเพิ่นเป็นรุ่นอ่าเพิ่นเพิ่นเกิดก่อน ถ้าว่าฮ้องกันทั่วไปก็น่าจะเป็นเอื้อยฮ้องบ่าวลีก็ฮ้องเอื้อยเพราะว่าสาวบุญเพิ่นก็ อายุหลายอายุหลายเติบแล้วแหละแต่บ่ฮู้ว่าจักปีแน่ <laughs> อ่าแต่แต่เกิดก่อนบ่าวลี เกิดก่อนอ่า ก็เป็นรุ่นเอื้อยรุ่นพี่เนาะบ่าวทองมีก็เป็นเป็นรุ่นอ้ายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮามาเป็นคล้ายๆเป็นครอบครัวเดียวกันก็เอ้ยก็เลยอันน่ะฮ้องกันดองต่อดองพี่น้องเอ้ยเนาะดองต่อดองแม่ก็ฮ้องดอง บ่าวลีนี่เป็นบ่าวลีนี่เป็นเด็กบ่าวลีนี่เป็นเด็กแต่ไปฮ้องอันน่ะฮ้องแม่ของสาวบุญบ้านนากะฮ้องดอง แต่ว่าทาง <laughs> ทางบ่าวเตียงก็ จะฮ้องแม่เฒ่าพ่อเฒ่า เป็นลูกเขยเพิ่นจะจะฮ้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่พี่ก็ อาจจะฮ้อง พ่อตาแม่ยายบ่หรือจั่งใดลูกเขยฮ้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่บ้านก็เพิ่นจะฮ้องแบบพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่ว่าส่วนหลายส่วนหลายเดี๋ยวนี้ก็อ่า บ่ได้ค่อยฮ้องกันตรงๆแบบนั้นดอก อาจจะฮ้องพ่อไปเลย อย่างบ่าวลีฮ้องอ่า บ่าวลีฮ้องพ่อของแฟนบ่าวลีเนี่ยฮ้องพ่อของสาวบุญมีนี่ก็ ส่วนหลายก็บางทีก็อาจจะฮ้องพ่อฮ้องพ่อเฉยๆน่ะเหมือนเป็นพ่อเราคือกันนั่นแหละพี่น้องฮ้องพ่อ อ่า แต่ว่าเดิมๆแต่ก่อนน่ะเพิ่นจะฮ้องพ่อเฒ่าลูกเขยพ่อเฒ่าลูกเขยอิหยังจั่งซั้นพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ยุคสมัยมันเริ่มแบบว่าอันนั้นขึ้นมาเราก็ฮ้องอาจจะฮ้องแม่อย่างพี่นางเมียอ้ายเตียงฮ้อง ฮ้องแม่บ่าวลีนี่ก็ จริงๆก็อาจจะอ่าตามหลักที่เพิ่นเคยฮ้องกันมาแต่เดิมแล้วก็ฮ้องย่า ฮ้องพ่อฮ้องพ่ออันบ่าวลีก็ฮ้องปู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ อาจจะฮ้องแม่เฉยๆ แม่แม่แม่ก็เหมือนกันเป็นลูกสาวคนหนึ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ยฮ้องแม่ฮ้องพ่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตามหลักเดิมๆเพิ่นเลยนี่เพิ่นก็ฮ้องปู่ฮ้องย่า ก็แล้วแต่อาจจะยังมีฮ้องอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็เป็นแนวนั้นนะพี่น้องเนาะน้องบิวลี่เพิ่นก็ฮ้องพ่อตู้ อ่าทางทางจริงๆก็ทางพ่อทางแม่เพิ่นก็ฮ้องปู่ฮ้องย่าหั้นแหละ เป็นเป็นอ่าถ้าถ้าเป็นทางแม่ของสาวใบเฟิร์นก็จะเป็นฮ้อง น้องเบลลี่ก็จะฮ้องอ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ทางอ้ายเตียงก็เพิ่นจะฮ้องอันน่ะ เพิ่นจะฮ้องอันน่ะ ฮ้องปู่ฮ้องย่าเนาะพี่น้องเนาะก็ฮ้องกันไปบ่คือกันพี่น้องเอ้ย ก็ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาทำคลิปขอบบุญขอบคุณพี่นกทางประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่าวลีจะส่งไปให้สาวบุญบ้านนาพี่น้องขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่อันน่ะ ฝากเงินมาให้ที่ร่วมทำบุญเอื้อยเพิ่นก็ ทำบุญไปให้ให้น้องธงรอบหนึงแล้ว สามพัน บาทพี่น้องบ่าวลีได้ส่งไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันรอบนี้เพิ่นก็เห็นเพิ่นสงสารเด็กคนนี้พี่น้องเอ้ยก็จังใดก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆบุญอันใดที่เอื้อยได้ทำก็ขอให้บุญอันนั้นส่งผลให้เอื้อยเพิ่นมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยพี่นกทางประเทศนอร์เวย์นะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวลีลาไปแล้วพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนนะพี่น้องสบายดี